สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมกูจีเกมและเกม Evil Monster ด่านที่2แล้ว ขวางทางต้องเคลียร์ตั้งแต่ชั้น เขาเรียกชั้นอะไร <laughs> ไปจนถึงชั้น2อ่ะ ไม่ใช่ว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลย ค่อยๆไป ไม่โดนอีกอ่ะ ไกลไปหรือเปล่า <laughs> ยับเลย <laughs> ยั่วมากยั่วมากคุณผู้ชมยั่ว เรียบร้อยครับ อย่าใจร้อนและก็อย่าไปปะทะสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่าเลือดเราก็มีน้อยอาวุธเราก็ยังไม่ทันสมัย สำหรับใครที่เข้ามาเล่นนะนี่อีกตัวหนึ่งนะ ซุ่มโจมตีเท่านั้น ไม่งั้นเราไม่รอดหรอกเลือดแค่100กว่าน่ะ เก็บเงียบเท่านั้น หลอกมาทีละตัว เอาตัวนี้ก่อน มาได้จังหวะพอดีเลย แล้วก็โดดมาตรงนี้ โอ้โห ตายแบบงงๆสายหัวด้วยบอก โดนตรงไหนวะว่า <laughs> ไม่เข้าใจ นู้นข้างบนนู่นนะเห็นไหม อ้าวทางไหนอีกอะ โอ้เลือดเหลือ64ลุ้นกันไหม มาแล้วมาแล้ว มีจิ้งโกร่งสองตัว จิ้งโกร่งน้อยคุณผู้ชม แต่แม่มันเท่านั้นแหละ กำลังหัดบินน่ะ เห็นไหมนะ มันยังบินไม่ได้ อะชึบอะชึบอะชึบชึบชึบอยู่นั่นนะ พยายามกระพือปีกอยู่ โอ้เลือดเพิ่มให้เหรอ ฆ่าจิ้งโกร่งเมื่อกี้ โอ้ ยังบินไม่ได้หรอกคุณนอน โอ้โห เก็บก่อน ใส่ไม่ยั้งครับ โอ้เรียบร้อยครับ ไม่รอดครับตาย เปลี่ยนแม็กก่อน มาดูคุณนอนจิ้งโกร่งนี่ กำลังหัดบินนี่ โอ้โห ปืนมันลั่นไม่ได้ตั้งใจจะยิงนอนหรอก ขอโทษด้วยนอนจิ้งโกร่ง โอ้ อันนี้ลูกจิ้งโกร่ง <laughs> นั่นทางออกอยู่นั้นตายหมดแล้วครับคุณนอนซอมบี้อีวิลอ่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกูจีเกมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สวัสดีครับ